ไทโขงวันนี้ นี่คือช่วงเวลาช่วงบ่าย ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ดอนป่าเปือย ปุริวัฒน์เครน จากเสียตั้มศรีเชียงใหม่ผู้บริการ อิฐหินปูนทราย ปูนสำเร็จ ผสมเสร็จ ที่สมบูรณ์แบบใหญ่ที่สุดของ อำเภอศรีเชียงใหม่ ได้มาช่วยเหลือได้มา จิตอาสา มายกขอนไม้ความยาว ยี่สิบห้า เมตร เริ่มปฏิบัติการแล้วครับ จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเทวดาฟ้าดิน เริ่มปฏิบัติการแล้วครับ เริ่มปฏิบัติการแล้ว ปุริวัฒน์เครนขนาดใหญ่ ยกได้ สิบเจ็ด ตันครับ สิบเจ็ด ตัน เพราะฉะนั้น เริ่มปฏิบัติการแล้วครับ เริ่มชั่งน้ำหนักแล้ว เริ่มชั่งน้ำหนักแล้วครับ เพื่อจะถอยหลังไป จุดที่เหมาะสมที่สวยงามที่สุดเพื่อเอาไว้โชว์ ให้กับนักท่องเที่ยวได้เห็น เป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ครับ น้ำหนักไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหก ตัน ความยาว ยี่สิบห้า เมตร เต็มๆ ที่ถูกน้ำฝน น้ำท่วม แล้วก็น้ำฝนตกติดต่อเนื่องกันหลายวัน เขาได้ ล้มลง โดยมีระเบียบเรียบร้อยสวยงาม ไม่ทำลายทรัพย์สินสิ่งใดแม้แต่ นิดเดียว วันนี้เราจะยกไม้ขนาดใหญ่คอนนี้เอาไว้โชว์ให้กับพี่น้องนักท่องเที่ยวได้มาเห็นได้มาเที่ยว นี่คือเริ่มปฏิบัติการตอนที่หนึ่งครับ เดี๋ยวท่านจะเห็นตอนที่สอง เดี๋ยวท่านจะเห็นตอนที่สองนี่คือตอนที่หนึ่ง เริ่มปฏิบัติการเครนยกได้ อย่างน้อย สิบเจ็ด ตันครับ ใหญ่มาก ปุริวัฒน์เครนครับ ของเสียตั้ม ศรีเชียงใหม่ หนองคาย เริ่มปฏิบัติการครับความยาว ยี่สิบห้า เมตรนะครับ ความยาว ยี่สิบห้า เมตร ที่แตกๆนั่นก็คือแรงกระแทก ตอนที่ต้นไม้ล้มเองครับ ขออนุญาต นี่คือตอนที่หนึ่ง เดี๋ยวพบกัน พบช่วงต่อไปตอนที่สองครับ ไทโขงวันนี้รายงาน